สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแอม ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการอ่านเวลาโดยใช้จุดและนาฬิกาค่ะ การอ่านเวลาโดยใช้จุด เราจะใช้จุดเป็นตัวแบ่งระหว่างนาฬิกาและนาที ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดจะใช้บอกนาฬิกาหรือชั่วโมง ตัวเลขที่อยู่หลังจุดจะใช้บอกนาที นาฬิกาจะใช้อักษรย่อคือ นอหนูจุด เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นชี้ที่เลข 5 เข็มยาวชี้ที่เลข 1 เวลากลางวันอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 17.05 น หรืออ่านว่า 17:05 น.ค่ะ เวลากลางคืนอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 05.05 น หรืออ่านว่า 5:05 น.ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นเข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 5 เวลากลางวันอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 10.25 น หรืออ่านว่า 10:25 น.ค่ะ เวลากลางคืนอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 22.25 น หรืออ่านว่า 22:25 น.ค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 8 และเลข 9 แต่ยังอยู่ในช่วงเวลาของเลข 8 นะคะ เข็มยาวชี้ที่เลข 6 เวลากลางวันอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 08.30 น หรืออ่านว่า 8:30 น.ค่ะ เวลากลางคืนอ่านโดยใช้จุดได้ว่า 20.30 น หรืออ่านว่า 20:30 น.ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ